นี่ค่ะเพื่อนๆ ทำยังไงให้คุณนายตื่นสายของเราเนี่ยมีดอกบานสะพรั่งแบบนี้นะคะ เคล็ดลับแค่นิดเดียวนะคะทำให้เขาสวยงามแบบนี้นะคะเนี่ย ให้มีดอกออกมาตลอด เพราะการเร่งหน่อเร่งกิ่งให้เขาแตกเยอะๆและทำให้เขาบานดอกเยอะๆมาดูกันเลยค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือขี้เถ้าถ่านนะคะขี้เถ้าถ่านในเตา เผาของเรานะคะเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆเตรียมมาเลยนะคะ ขี้เถ้า ที่ในเตาเผาไฟของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็นำผงชูรสตัวนี้นะคะโรย กะปริมาณนะคะ กะปริมาณเอานะคะเพื่อน ก็สักประมาณ1ช้อนแบบนี้แหละค่ะเรามาผสมเข้ากัน นะคะ ผสมเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะโรยตัวนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็โรยลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ย โรยเอาไว้ ประมาณนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ เราต้องการเร่งการแตกกอให้เขาสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็โรยต้น ที่เราต้องการจะโรยนะคะนี่ ได้ทุกต้นเลยนะคะต้นไหนที่ไม่ค่อยจะมีดอกนะคะเราก็ใส่ลงไป และเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยกุหลาบแดงก็ทำเอาไว้นะคะแตกกอดีมากๆเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ ทำเอาไว้นะคะเขาก็สวยแล้วก็จะทำเพิ่มอีกก็สามารถทำซ้ำกันได้ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งนะคะทำได้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็ใส่เราต้องการให้เขา แตกเยอะๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆรดน้ำตามปกตินะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเอาน้ำมารดเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็รดไปแบบนี้นะคะ นี่ให้ดินซึมลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะทุกต้นที่เราทำเอาไว้นะคะ เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ รดทุกต้นที่เราทำเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนคอยสังเกตเลยว่าเขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่ม แตกกอออกมาไวมากๆเลยค่ะนี่แหละค่ะกุหลาบแดงทำไว้แล้วนะคะเนี่ย นี่เขากำลังเริ่มแตกนะคะ นี่กำลังเริ่มแตก ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยแตกเยอะ แต่ว่าเขากำลังแตกแต่ยังไม่ได้บานดอกเยอะนะคะต้นนี้ดอกของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนสวยมากๆนี่แหละค่ะความสวยของแพรเซี่ยงไฮ้สีชมพูอ่อนนะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์กระถางนี้ทำไว้ก่อนนะคะเขาก็เลยบานดอกเยอะค่ะ นะคะแต่นี่ก็ต้องทำใหม่ได้อีกรอบนึงนะคะเพราะใกล้จะหมดแล้วดูอาการนะคะเพื่อนถ้าเราทำไว้แบบนี้ดอกเขาจะเยอะมากๆเลยแล้วก็จะสวยบานพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ กระถางนี้นะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะเขาก็ยัง เป็นพุ่มดอกเยอะนะคะ ส่วนกระถางนี้ล่ะค่ะ ที่สวยมากๆนะคะสีก็สวยนะคะแล้วก็บานดอกได้ดีมากๆด้วย ดอกสวย นะคะ ดอกสวยมากดอกดกนะคะทำเอาไว้ นี่ต้องตัดใหม่อีกรอบนึงนะคะเพราะว่าเขาจะแตกออกมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องตัดกิ่งของเขานะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้โรยลงไปอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะบานมาเต็มกระถางแบบที่เห็นเลย นะคะนี่แหละค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงก็กดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับการเร่งดอกคุณนายตื่นสายนะคะให้ออกมาสวยเป็นพุ่มแล้วก็แตกกอเต็มกระถางแบบนี้แบบง่ายๆกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทดลองลองไปทำดูนะคะได้ผลดีมากๆค่ะ คลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ เยอะมากด้วย สวยมากค่ะ